หน่อไม้นำเอื้อยชน บ่
โดย
อันนี้เจ้าไปเก็บผักอันมาลวกเอานี่
โดย
อือฮึของโปะสามโมมื้อนี้โอ้แจ่วมนต์เด้ซะอ่างตะเหมาะเตาขาคักแท้แหนมปากแม่อยู่จ้ำให้ลูกนะแม่เอาหยังจ้ำให้ลูกมา
เป็นพันเลย นั่นเลยอะ
บ่เผ็ดบ่
จบไม่พัน
จูบ ที่ข้าวเม็ดเลย อืม
อะไรนะ
บ่เผ็ดบ่บ่ชูฮาชูฮาบ่ บ่กิน ไผเป็นคนเฮ็ด
โดยแหละ
โอ้ไปตัดไม้มาที่ไสเลย
อยู่แจ้ง
อืม โอ้นี่บ่จกเจ้าเฮ็ดนะ โอ้ ระวังมันทอน ทับหัวเด้อ ครับสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสนอนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อสนอนมณิกามาหาทางน้องมนต์เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่าแล้วก็สิมาเบิ่งผลงานซัมโมเน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลังจากที่ว่าแนะนำเพิ่น ให้เพิ่นได้เฮ็ดได้หยังอยู่บ่เนาะ อ่าจังไดก็ทางสนอนก็อยากให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี รุ่น อ่าต่อต่อไปเนาะพี่น้องเนาะว่าทางสมุเพิ่นสิได้ ทำเวียกทำงานสำเร็จบ่ได้ว่าผลงานเพิ่นสิเป็นจั่งใดต่อไปเนาะโดย อ่าบางคนก็แนะนำเข้ามาเนาะจั่งใดก็ทางสนองก็ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อเนาะ เพิ่นก็ว่าสาวนวลเอ้ยหยุดได้แล้วว่าซั่นเนาะ หยุดได้แล้วซอยสามโมว่าซั่น อ่าบอกทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นแหน่ว่าซั่นหยุดได้แล้วว่าซั่นเนาะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพิ่นพ่อพี่น้อยเพิ่นก็ฮู้จักอยู่ อ่าฮู้จักอยู่เนาะว่าทางสมงเป็นเน็บเน็บแบบใดนิสัยสมงเป็นแบบใดเนาะ เพิ่นก็อินรู้อยากซอยพ่อพี่น้อยจักสิว่าจั่งใดเนาะทางสมงก็อธิบายได้ส่ำนี้ เพิ่นอยากซอยเพิ่นอยากอ่าช่วยสู้เนาะ อ่าเพิ่นก็สงสารน้องมนต์ที่ทางสนวนว่าไปนั่นแหละพี่น้อย อ่าบางคนก็สิเว้าอ่า จักจั่งใดเนาะ บางทีทางสนวนก็ได้อ่านแล้วฟังแล้วก็แบบว่า อ่าสนวนเฮ็ดหยังผิดเนาะเนาะ ก็มาด้วยแบบเต็มใจพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังก็เต็มใจเฮานี่แหละ อ่าทางที่ดีชาวก็ชาวนวลก็แนะนำเพิ่นอยู่แต่เพิ่นก็อยากซอยเนาะ อ่าบางคนก็ว่าโอ้ยว่าซั่น อ่า สาวนวลนี่ได้เงินได้คำนำนำผู้หลักผู้ใหญ่อ่ายอดวิวก็ได้เงินก็ได้ว่าซั่นสิให้หนีไปไสว่าซั่นเนาะอันนี้ก็ แม่นเนาะพี่น้องเนาะขึ้นขึ้นอยู่กับน้ำมกน้ำใจเพิ่นอยากให้ทางสาวนวลว่าเออเติมน้ำหมกน้ำมัน อันนี้ก็เคยได้อยู่พ่อพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ประมาทบุญคุณเพิ่นเนาะน้ำมกน้ำใจเพิ่นให้ เพิ่นก็คิดว่าทางสนวนก็เที่ยวไปเที่ยวมาเติมน้ำหมกน้ำมันพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ซอยอยู่เนาะบ่แม่นว่าเพิ่นบ่ซอยอ่าบางคนก็อาจสิบ่คิด อ่าด้านแบบนี้เนาะคิดแต่ทางลบ อ่าคิดแต่ทางบวกอ่าทั้งลบทั้งบวกพ่อพี่น้องเอ้ย มีลบมีบวกเนาะความคิดก็แตกต่างกันอันนี้ก็บ่ได้ว่าไผเนาะ สนวนก็เว้าตอบคอมเมนต์ที่เพิ่นพิมพ์เข้ามาก็บ่ได้หมายเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะบางคนก็หวังดีบางคนก็ อ่า บ่ฮู้จั่งใดเนาะอธิบายบ่ถูกพ่อพี่น้องเอ้ย อ่ะจั่งใดก็บ่เว้าหลายใหญ่ห้างเนาะอ่าหลายคนก็สิอาจสิฮู้อยู่พ่อพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ถ้าสะดวกก็สิเข้าไปหาทาง น้องมนต์เพิ่นก่อนเนาะโดย พี่น้องเอ้ย มาหาสาวโมมานี่ เออ เฮ็ดหยังอยู่ ได้เสาะได้เสียแล้วบ่เนาะ อืม อ่ะเฮ็ดหยังสาวโม อ่ะสบายดี
สบายดี
เฮ็ดหยังก็
นึ่งข้าว
นึ่งข้าว อ่ะโอ้ย เจ้าคือมาเพิ่งนึ่งข้าวตอนนี้ ลูกจะกินหยังสานี่
บ่มีหยังกิน
โอ
ลวกผัก
้ หือ
นึ่งข้าวแล้วก็เก็บผัก
เก็บผักอยู่ไสเลย
กินเด้อ ผักบวบลาวแหละ
ผักบัวเฮือนเอื้อยนะ
โดย
อืม
ผมขอเก็บนำ
ป่านนี้จังนึ่งข้าวฮ้อนยามอยากจะสินึ่งข้าวกินหรือว่าแนวใด
บ่ สอนกินข้าวเย็น
กินข้าวเย็นยามบ่อุ่นเลย
โดย
โอ้นิ่มคักอยู่บ่ อืม สร้างว่าเจ้า อืมเนาะ มน มนเอ้ย เออเอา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  <laughs> เพิ่นทะละบาดนี้เอา เอา มาพี่มาพี่มาพี่เอานมเด้อนมเด้อ เอานมเด้อนมเด้อมาพี่มาพี่มาพี่ไว้เอานมเนี่ย เด้อมาเด้อเด้อเอานมมาผ่าจะเริ่มนี่เด้อ มาไหม มาไว้มาไว้อันนี้เด้อนมเด้อนี่ถุงนี่เด้อเอานมนี่เอาเอานี่เอาเอานี่เอาเอาไว้ไว้มาไว้นี่เอาไว้ไว้
แล้วนวลคือสิบ่หักเพิ่น
เป็นอะไร
มันโป่งลงเลย
เอาจะหาไม้ค้ำตี ใช้ที่แนะนำบัวระบัดแต่บ่
ฮะ
บัวระบัดแต่บ่แผนการที่แนะนำ เริ่มเฮ็ดแล้วหรือว่าแนวใด
โดย
เอาเข็นลูกไปขอฟักน้ำเพิ่นบาทนี่ บางไผปวดปวดเข่าเจ้าใหม่เด้อ
กินข้าวเด้อสะนวน
อือฮึ หืม
กินข้าวเด้อ
กินข้าวเอาแม่ อ่ามันคือเอ็นมานี่สะโมนี่ ฮะมันหักมันนักมันนักน้ำบ่
แม่น
โอ้ เจ้าหาไม้มาค้ำเด้อนี่เด้อ ยังอายแต่ตัวน่ะ ต้มยังนะ
มันบ่ได้ปรุง
หนึ่งข้าวอะไรบัดปะโปง อืมฮึ กินข้าวเที่ยงคือข้าวเช้า
ข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงข้าวเช้ากินแล้วเนาะ
โดย
อืม
สบายดี
สวัสดีรอบสองบ่
เอาคลิปเก่าบ่
<laughs> อ่าเอาเกี๊ยวหน่อไม้มาใส่กินนะ
เออมาขอเอาน้ำเอื้อ
เอาบ่เอิ้น เอฟ ซี กินข้าวกินน้ำมาสั่งอันนี้
ไม่ได้กินข้าวเด้อ
เออสั่นละแม่ เกี๊ยวหน่อไม้น้ำเอ้ยชน บ่
โดย
อันนี้เจ้าไปเก็บผักอันมาลวกเอานี่
โดย
อือฮึของโปะซาโมมานี่ โปะแจ่วมนได้ซะ อ่างตะเหมาะเต่าขาคักแท้
กินกันเลย
แนมปากแม่อยู่จ้ำให้ลูกนะแม่เอายังจ้ำให้ลูกมา
น้ำเนี่ย
บ่เผ็ดบ่
จบไหมเพิ่น
จูบ กินข้าวเม็ดเลย อืม
อะไรนะ
บ่เผ็ดบ่บ่ชูฮาชูฮาบ่ บ่กิน อืม แม่กินได้ลูกกินบ่ได้ได้บัดนี้ บ่ได้ล่ะ บ่มีหยังกินเลย ปลากระป๋องก็เบิด
มัน
ไข่ก็เบิด มีก็เบิด อ่ะเอามาใส่มาให้ลูกกินบัด อยากกินได้โม มีบ่ซีนฮะ โอ้ไปให้ลูกไปนั่นมันเอ็นนะฮะ ขาคอลูกได้ อืม น้อยๆแน่ให้ลูกเขาได้ ป้อนที่กับข้าวที่ว่ากินไปแล้ว อ่อนค้างอยู่บ่ข้าวข่อยเอามาให้ อืม ไปเอามาได้โทรศัพท์นะ
ยัง
อ่ะจะเฮ็ดจังซั่นออมแอมออมแอมอยู่เทิงบ่
ฟังวิทยุ
โอ้มีวิทยุอีก อ่ะขนม มาเอา เอาก็มาเอาเดี๋ยวเจ้านะ เฮ้ยเฮ้ย โม คือเป็นแบบนั้นนะ
บ่ฮู้นำเพิ่นแหละ
โอ้เจ้า อยากได้คือสักอยู่บนเก่าแล้วบัดนี้คือบ่เอามาเอาอีกละ
มาไปเอาไปไปเอาขนมก่อนไป
เดี๋ยวให้ขนมเนี้ยเอ้ยให้อย่างดีนี่อ่ะ อันนี้นี่ดังนี่ นี่เด้อขนมมา พี่พี่พี่ อ่าสักอย่างเดียวบาท เอออ่ะ เป็นได้เกี่ยวไม้สะพวนแซ่บอย่างเดียวสามโม อืม เจ้าเคียงเป็นอยู่บ่หน่อไม้ อืม หึ หึ ที่จะเอาหยังให้ลูกกินมานี่สามโม
อืม
อืม
น้ำแกงมาใหม่นะ เพิ่นก็บ่กินซะ
เผ็ดอีกหน่อยก็บ่กินเลย แล้วใกล้สิเบิดบ่ยอมไว้ให้ลูก อ้ากินเอาไม้ก็เผ็ดแล้วยังมาจ้ำเจียวอยู่ คักอันนี้บาดโอ้ยเนาะ ฝนสิตกแล้วพี่น้องเอ้ยมืดอีกเลย ฮ่าพลังก็เสียได้กระเบกเดียวนะ ลุยเด้อลุยเด้อ ปาด
ลองจกไหม
ลองจกใหม่ จะเฮ็ดจกบ่ ใครเป็นคนเฮ็ด
โน่นแหละ
โอ้ไปตัดไม้มาที่ไสเลย
อยู่แจ้ง
อืม โอ้นี่บ่จกจะเฮ็ดนะ
โน่น
โอ้ ระวังมันทอน ทับหัวเด้อ ไปหามเตียงมาให้
แก่เขามา
เจเข้ามา หมุนเบิดสะ
อืม อืม
อืมหัวได้บัด
อืม
โอ้ยมนเลย ยามลูกนอนก็เสียไปมือเล็กมือหน่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเข้ามามันก็งาม สบายบ่มีสาดบัดนี้ อืม ระวังเด้อมีน้ำมีในอยู่ห้องน้ำนี่ พลาดได้นี่เด้อ โอ้ข้อยละว่ามี ก็คิดว่าทางสร้างเพิ่นก่อนปิดอันประตูห้องน้ำให้บ่ได้ก่อเนาะ โอ้เวลาจะใช้น้ำได้มันก็ไหลคืนอยู่บ่ หึ
แต่เวลาซักเครื่องพุ่นน่ะเปิดน้ำหลายๆพุ่นมันไหล
อืมแต่เจ้าอาบบ่เป็นหยัง
อืม
อืม
เสียหยาเนี่ยเราสิเอาคนมาเสียซอย
เอาไผมาเสียซอย
เอาผู้เขายึดโทรศัพท์เราแหละ
ผู้ใด
ผู้เขายึดโทรศัพท์เราแหละสิมาเสียซอย
เออ จะได้บ่าแฮงเจ้าของ เพิ่งแฮงหมู่ว่าซะ เลี้ยงคือกุมแน่นนะแน่นอยู่นะกุมกินยังอะนะ
ไม่
เออ คือบ่เอาน้ำมันน่ะอันน่ะ ปุกกี้ปุกก้าน่ะมาจ้ำให้ลูกกิน
อืม
ผู้ใหญ่กินหยังก็ได้ดอกเด็กน้อยหั้นติกินหยังบ่ได้ แกะให้แน่ขนมค่ะแกะให้ลูกแน่ นี่พี่พี่ตัวนี้ ตัวข่อยซื้อมาให้นะเออ อ้าวบอกให้แกะให้ลูก
กินอะไรก่อน
กินตัวนั้นก่อน เอา นะให้สาวโมกินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งต้นมะเขือเนาะ อืม เปียงามเริ่มเป็นดอกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้เต็น อืม เราเสียหญ้าเสียตองก็ได้กินพี่น้องเอ้ย นี่ก็จุดประมาณที่ทางสนวน ให้เฮ็ดให้ทำตะกี้เนาะ ทั่วก็ได้ยิน สมโมว่าได้ปิดหลายรอบอยู่ว่าซั่นเนาะ ก็ได้กินอยู่ อืม เป็นหมา เฮ้ยพี่น้องเอ้ยพวกเพื่อนน้องเตี้ยก็งามมาดีเลยพี่น้องเอ้ย สีสันประตู อืม งามแฮง เจ้าของเพิ่นบ่มาเยี่ยมบ่มื้อนี้เนาะ นี่คือน้องเตี้ย หลังเบิกใหญ่พี่น้องเอ้ย สีสัน แดง อ่า อีเฮือนสะโมนี่ อ่าประตูเพิ่นก็บ่ปิดพ่อพี่น้องเอ้ย หลังบ้านเนาะ ถ้าว่าลมพ้นมาลมเข้านี่โอ้อันตราย อุ้มหลังคาขึ้นเลยแล้วนี่ โอ้บ่ได้บอกสะโมเนาะสร้างปิดทางเปิดไว้แท้นี่บ่ปิด ไว้ อืม โอ้มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ สะพสะนวนเมื่อนี่ก็เปียกฝนแล้วแหละนี่ ฝนเริ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ยมืดมาหมดเลย อืม นี่เนาะ สะนวนก็ขี่มาแต่พุ่นนะพี่น้องเอ้ย ทางเข้ามาแต่ทางนั้นเนาะ เข้ามานี่คือบ้านสะโมนี่สุดโม หันก็หลังเขียวนั่นก็บ้านสาวฝน มาหันก็บ้านบ่าวฟัดเนาะ กลางหาบ้านน้องมวย สุดท้ายนี่บ้านน้องเมย์พี่น้องเอ้ย แล้วมาทางนี้ก็เป็นอาณาพายเดียวกันสามหลัง ก็คืออ่า เพื่อนหลังคาเล็กนี่ก็เป็นกระต๊อบน้อยนั่นเนาะ นี่ก็บ้านน้องเตี้ย บ้านสะโม อ๋อเสียงผลมาแล้วพี่น้องเอ้ย น่าจะตกแห้งพอสมควร ลมฝนมาแล้ว เจอเสียงฝนมาสามโมง เออ พี่น้องเอ้ย เสียงฝนมาแล้ว จ๊ะเออิ่มแล้วบ่บัดนี้แหมอารมณ์ดีแล้วบัด เออบัดนี้เนาะ มีสระงามก็นั่งสบายบัดนี้ ให้มันเข้าที่เข้าทาง อืมผลมาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ เก็บเด้อเสื้อผ้าแพร อยู่ห่มอยู่เงาอยู่บ่ มาแล้วพี่น้องเอ้ย อืม ทั้งลมทั้งฝน เออเถอะ อืมสาดพึ่งเนี่ยฮะ สาดพึ่งแล้วสาดพึ่งแล้ว
นั่ง
ต้องหาเนี่ยเต็งอันนี้ โอ้พี่น้องเอ้ยลำบากลำบนเนาะฝนนี่ก็หน้าฝน เฮ็ดหยังก็ลำบาก ฝนตกฝนดินไปไสมาไสก็ยากยากพ่อพี่น้องเอ้ย มันคือบ่ตรงบัดนี้มันคือย้วย สาดนั่นน่ะยังใส่รถทิ่มนะบ่นะ มันรั่ว
ไผ
ไปจุดไฟ อืม
พอดี ตัวนี้ก็แตก มาจอดตัวนี้ตัวนั้นก็แตก
อืม
พอดีสามดอก
มันมาพร้อมกันเนาะ อืมไปดูไปดูบัดนี้แฮงแฮงมาได้แล้วบัดนี้ ใจยังยาแล้วน้องมน
ตีนหลังหาแต่แต่จะเปลี่ยนให้ผู้ใด แตกอีก ตีนหลัง
ข่อยงงอยู่อ่ะข่อยเปลี่ยนให้เจ้ารุ่นนั้นน่ะคือตีนใหม่ๆใส่ก็ใหม่ๆบัดนี้บัดมันแตกน่ะเป็นหยังมันบางบ่
ก็ยังว่า
มันบางหรือว่าแนวใด
เฮาก็บ่รู้
คล้ายๆเอาตีนเก่ามาใส่นี่แหละข่อยเบิ่งบ่แม่นเขาเปลี่ยนเอาตีนใหม่บ่ ฮะจะปารถไปบ่ได้มาหนึ่งเขาเปลี่ยนเอาบ่หรือว่าใด
บ่ก็นั่งเบิ่งอยู่
บ่ อืม บรรยากาศมีพี่น้องสีครึ้มๆ
เด้อ
ไปทางใดมาทางใดก็โอ้ยระมัดระวังยันทางเมืองเมือกมื่นบ้านสาวนวลแห่ง อันตราย เป็นดินดะ ลูกอีกกินข้าวจ้า
มันอยากทำมันอยากมากินเลยในมัน น้ำมัน
เอายังข้าวใบเกลือให้ลูก
นี่มันก็จับมากินเลย
จับมากินเอง อืม
อันเด็กบัดเลยกินนี่ น้อยเขียดอยู่ใส่กูจะมาใส่มันนี่ มื้อเช้าจะเป็นยาอีกแล้วมื้อเช้า
เมื่อเช้านี่ ไห้บ่
ห้องขึ้นเลย
ห้อง
เพิ่นเล่นผู้เดียวเด้เพิ่นเล่นอยู่บนนอน
เอาแม่ไปใช้
ก็นอนอยู่นั่นแหละ
อืม
เพิ่นเข้ามาทางหัว สงสัยยันเป็นหนู
เพิ่นเห็นหนู อืม อืมไก่มาแล้วหั่นน่ะ ไก่จะบ่สะโม
บ่ไก่แล้ว
โอ้ เคยมากินเนาะ อ่าเสียงร้องเอิกเลย อิ่มบ่ อืม นอนแล้วบ่แต่เช้านี่เพิ่น
ยัง
โอ้ยังบ่นอนอยู่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อกลับป้าเด้อ กลับป้าเด้อเด้อกลับป้าเด้อเด้อ
มนแม่นวลราชิเมื่อแล้วบ่ มนแม่นวลราชิเมื่อแล้วมน
อยากได้อิหยังนะ
เห็นขนม
อืม
มนแม่นวลสิเมื่อแล้วมน อืม
อืมอืมอยู่
อืม
เพิ่นป้าเด้อ
มนแม่นวลเมื่อแล้วค่ะ
เอาให้ลูกนะแม่ลูกอีกกินขนมกันละ เดี๋ยวก็ให้อีกหันดิหันดิ เอาให้เอาให้ขนมนะ บ่ได้ใจเพิ่นก็ฮ้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แพงไปก่อนแพงก่อน บ่หายได้จ้ะ แพงก่อน บ่หายได้ นี่บ่หายได้แพงก่อน มาแพงก่อนมา แพงก่อนแพงก่อน
เอาให้ลูกเอาให้ลูก โอ้ยเนาะ เมื่อยนำเด้ เมื่อป้าเด้อบ๊ายบายเด้อ บ๊ายบายเอานมมาให้ได้เมื่อป้าเด้อบัดนี้เด้อ บาย บายเด้อ เด้อเมื่อเด้อ บายบาย บาย ยิ้มหวานบาย ไอ้บายเอาให้บายอีกบัดญาติ เอาเอาเอาเฮ็ดให้ลูกให้อีกแล้วบัด เพลงสำไรสมง เพลงลูกสำไร ฮะ ชีวิตแทนได้บ่ โอ้ไม่ธรรมดาเด้อมนเลยแม่เจ้าเพลงได้ ชีวิตแทนได้ว่าซั่นอ้าวก็บ่ว่าไผแหละผู้เป็นแม่มันก็ชีวิตแทนได้แทนลูกได้เบิด อ่า ร้อยถึงร้อยแหละ แม่กำลูกผูกพันแต่เกิด ผู้ให้กำเนิดลูกแต่เด็กเอ้ยเมื่อเด้อเมื่อเด้อ บายบาย เอากลับเด้อสมโมเด้อกลับป้าเด้อบัดนี้เอาสบายดี บาย อ่ะโอเคพี่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศฝนตกเนาะอาจังใดคลิปนี้ก็คือว่าเนี่ยมาเยี่ยมมายามทั้งน้องมนต์เพิ่นแล้วก็มาจอบเบิ่งแม่เพิ่น ผลงานเพิ่นหังก็เริ่มเฮ็ดพี่น้องเอ้ย อ่าได้ก็แวะเดียวเนาะโดยเอารุ่นคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ย รุ่นไปเรื่อยๆเนาะ เป็นจังได เอาจังไดคลิปนี้ถ้าสนุกก็สิได้ขอจบคลิปไปก่อนพี่น้องเอ้ย ไปพบไปพอสนุกคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี